เราจะมาดูดวงการงานการเงินแล้วก็การเรียนนะคะ ประจำวันอังคารที่ 14 เมษายน 2563 นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่สามไม้เท้านะคะ ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่โชคดีนะคะ มีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าในเรื่องของการงาน การเงินแล้วก็การเรียนนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจค้าขายนะคะ ก็ถือว่าเป็นคน ที่โชคดีนะคะ มีไอเดียดีๆนะคะ ไม่ว่าจะลงทุนอะไรนะคะ ก็มีคนช่วยเหลือ คุณตลอดมานะคะ ไม่ว่าจะเงินลงทุนนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือญาติพี่น้อง พ่อแม่นะคะ ก็ช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ ให้เงินลงทุนมาช่วยเหลือเราอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เป็นคนเก่งนะคะ ที่สามารถที่จะ บริหารจัดการในทุกเรื่องได้นะคะ เวลาเปิดธุรกิจนะคะ ค้าขายก็ มีลูกค้าอุดหนุนหนาแน่นนะคะ มีบริวารที่ดีนะคะ ลูกน้องก็ช่วยเหลือดีนะคะสำหรับคนที่ว่างงานก็จะมีลู่ทางนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงนะคะ แนะนำลู่ทางให้เราทำมาหากินช่วงนี้ไปก่อนนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็ถือว่าทำงานทำการไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าทำจากบ้านนะคะ หรือทำที่ออฟฟิศนะคะ ก็สามารถที่จะทำไปต่อได้เรื่อยๆนะคะ มีเกณฑ์ที่จะ ผู้หลักผู้ใหญ่ เห็นความสามารถนะคะ ก็สนับสนุนในเรื่องการงาน มีการ ปรับเลื่อนตำแหน่งนะคะ ปรับเลื่อนเงินเดือนอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะ มีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แนะนำช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ ให้เราสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือสอบเป็นข้าราชการนะคะ มีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายไปรับตำแหน่งนะคะ ย้ายกลับภูมิลำเนาอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะ ถือว่าคุณอาจจะได้เพื่อนดีนะคะ หรือมิเช่นนั้นก็อาจจะได้เจ้านายดีนะคะทำงานทำการไปนะคะ แล้วก็เงินเดือนก็ใช้ได้นะคะ ก็ถือว่าดีนะคะทำไปก่อน เดี๋ยวจะมีลู่ทางอะไรใหม่ๆนะคะ ทำใจให้มีสตินะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนอะไรนะคะ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะทำไปก่อนนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ ผลการเรียนก็ออกมาถือว่าออกมาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ จากการที่อาจารย์สนับสนุนช่วยเหลือนะคะ อธิบายอย่างนี้นะคะ เพื่อนฝูงแนะนำติวกันนะคะ ติวเรื่องการสอบนะคะ ติว บทเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สลับกันเราก็ติวให้เขา เขาก็ติวให้เราอย่างเงี้ยนะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดีนะคะ แล้วก็รวมทั้งคนกำลังจะจบการศึกษานะคะ ถือว่าจบสมหวังแน่นอนนะคะ หลังจบการศึกษาแล้วนะคะ คุณอาจจะได้ทำงานทำการเลยจากการแนะนำของรุ่นพี่นะคะ หรือเพื่อนฝูงนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่ Temperance นะคะ ก็ถือว่า คุณมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตคุณนะคะ ไม่ว่าการทำธุรกิจเปิดโรงงาน เปิดร้าน เปิดโรง เปิดสถาบันอะไรต่างๆนะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ ช่วงนี้อาจเป็นช่วงที่จะต้องอยู่ในออนไลน์นะคะ ในโลกของออนไลน์นะคะ ไม่ได้อาศัยหน้าร้านหรือหน้าโรงงานอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ว่างงานนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องดิ้นรนสุดเหวี่ยงเลยนะคะ เพื่อที่จะได้มาซึ่งเงินทองอย่างนี้นะคะ ให้ต่อสู้ฟันฝ่าไปนะคะ ทุกอย่างจะผ่านพ้นด้วยดีนะคะ หลังโควิดไปแล้วคุณได้งานที่ดีแน่นอนนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ อาจจะตัดสินใจออกจากงานนะคะ เพื่อจะทำธุรกิจส่วนตัวในโลกออนไลน์อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนยังทำงานอยู่นะคะ ก็มีอาชีพที่2ในโลกออนไลน์ก็ได้นะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะ มีเกณฑ์โยกย้ายแน่นอนนะคะ โยกย้ายไม่ว่าโยกย้ายกลับภูมิลำเนาหรือโยกย้ายไปรับตำแหน่งนะคะ มีเกณฑ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือสอบเข้ารับเป็นข้าราชการนะคะ เข้าเป็นข้าราชการอย่างนี้นะคะ สอบแข่งขันเข้าเป็นข้าราชการนะคะสำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะ ถือว่าคุณอาจจะตัดสินใจออกจากงานนะคะ แล้วคุณได้งานใหม่ทันทีนะคะ ที่ดีกว่างานเก่ามากนะคะ เจ้านาย ให้ความช่วยเหลือดีอย่างนี้นะคะ การเงินก็ดีมากเป็นลำดับอย่างนี้นะคะสำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดีมากนะคะ จากการที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ไม่ได้ขี้เกียจเหมือนเดิมนะคะ พัฒนาตัวเองนะคะ ถ้าไม่พัฒนานะคะ ผลการเรียนมันไม่ได้ดีขึ้นนะคะ ถ้าคุณพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคุณนะคะ ตั้งใจกับการเรียนนะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดีมากนะคะ รวมทั้งคนที่จะจบการศึกษานะคะ คุณจบการศึกษาแน่นอนนะคะ วิจัยคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงหลายรอบนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ คุณสามารถที่จะจบทันนะคะ แล้วก็ดีด้วยนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้ไพ่9เหรียญนะคะ ก็ถือว่า ช่วงนี้นะคะ การเงินการทองเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะ คุณอาจจะขายมรดกทรัพย์สินของคุณได้นะคะ หรือคุณเป็นนายหน้านะคะ ได้เงินค่านายหน้าจากการขายทรัพย์สินอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ มีเงินมาลงทุนนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจค้าขายนะคะ มีเงินมาลงทุนต่อยอดนะคะ อาจจะค้าขายในโลกออนไลน์นะคะ เบื้องหลัง หลังร้านอย่างนี้นะคะ มีซื้อ กลับบ้านไปรับประทานอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะ สามารถที่จะ ต่อยอดธุรกิจหลายๆตัวนะคะในเวลาเดียวกันนะคะก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะสำหรับคนว่างงานนะคะก็ถือว่าคุณจะมีช่องทางทำมาหากินใหม่ๆนะคะอาจจะหลังโควิดไปแล้วคุณอาจจะได้งานนะคะแต่บังเอิญว่างงาน ช่วงนี้นะคะที่คุณทำจ็อบพิเศษอาจจะทำรายได้มากกว่างานที่เสนอมาอย่างนี้นะคะคุณก็ตัดใจนะคะทำธุรกิจดีกว่าอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะคุณก็จะมีเกณฑ์เลื่อนปรับเลื่อนเงินเดือนนะคะปรับเลื่อนตำแหน่งนะคะถือว่าคุณอดทนต่อสู้ฟันฝ่าไปก่อนนะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะถือว่าคุณจะมีการปรับเงินเดือนนะคะ มีการสอบแข่งขันนะคะเข้าเป็นข้าราชการนะคะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างนี้นะคะคุณได้แน่นอนนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแน่นอนนะคะสำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะคุณจะได้เจ้านายดีนะคะอาจจะมีภาวะที่ขึ้นลง บ้างนะคะตามนิสัยของคนนะคะไม่ได้ perfect 100% นะคะแต่การเงินดีนะคะให้คุณมีสตินะคะกับการใช้ชีวิตนะคะให้อดทนนะคะอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะก็ถือว่าต่อสู้ฟันฝ่าไปนะคะเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีเองนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะผลการเรียนก็ออกมาดีเยี่ยมนะคะรวมทั้งคนจะจบการศึกษานะคะคุณจบการศึกษาแน่นอนนะคะหลังจบการศึกษาแล้วนะคะคุณอาจจะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะหรืออาจจะได้ทำงานควบคู่ไปกับการเรียนก็ได้นะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะได้ไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะคุณเป็นคนที่เก่งนะคะมีไอเดียดีๆนะคะสำหรับคนทำธุรกิจค้าขายนะคะคุณเป็นคนที่เก่งในโลกของโซเชียลนะคะหรือในโลกออนไลน์อย่างนี้นะคะก็ถือว่ามีอะไรที่ตอบโจทย์คุณดีนะคะคุณ จะเป็นคนที่มีไอเดียในการทำธุรกิจนะคะโควิดเขาปิดหน้าร้านใช่ไหมคะคุณก็จะสามารถที่จะทำในโลกออนไลน์อย่างนี้นะคะทำให้ ตอบโจทย์สังคมในปัจจุบันดีนะคะเงินทองก็ไหลมาเทมานะคะสำหรับคนว่างงานนะคะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะมีไอเดียดีๆเช่นกันนะคะคุณก็สามารถที่จะ นำตัวเองนะคะผ่านทำตัวเองให้มีรายได้เข้ามานะคะ สามารถที่จะต่อยอดธุรกิจของตัวเองได้ในอนาคตนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะถือว่าคุณก็ยังแสดงศักยภาพ ในการทำงานได้ดีนะคะถือว่า ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็ยอมรับกับความเก่งของคุณนะคะคุณมีโอกาสที่จะก้าวหน้าในงานแน่นอนนะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะถือว่าคุณทำงานทำการได้อย่างเต็มที่นะคะมีภาวะที่จะต้องสอบแข่งขันเข้าเป็นข้าราชการสำหรับคนที่ยังไม่เป็นข้าราชการนะคะหรือได้สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะคุณได้แน่นอนนะคะมีเกณฑ์ที่จะปรับเลื่อนตำแหน่งนะคะเลื่อนขั้นนะคะอย่างนี้นะคะสำหรับ คนที่รับ โทษทีค่ะสำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะ คุณได้แสดงความสามารถของคุณนะคะ ให้เจ้านายเห็นนะคะ แล้วก็พอใจในการทำงานของคุณนะคะ อาจจะปรับเลื่อนเงินเดือนขึ้นนะคะ หรือยอมรับในตัวคุณมากนะคะ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาไปนะคะ กับเจ้านายนะคะ ก็ถือว่า มีอะไรที่ดีนะคะ มีอะไรที่ต่อยอดในอนาคตนะคะ หรือคุณอาจจะมีช่องทางที่จะต้องเรียนต่อนะคะ พร้อมกับทำงานไปด้วยอย่างนี้นะคะ ซึ่งมันจะทำให้คุณมีความก้าวหน้าในงานนะคะ ในอนาคตของคุณนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ น้องเป็นคนเรียนดีอยู่แล้วนะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดีเยี่ยมนะคะ รวมทั้งคนกำลังจะจบการศึกษานะคะ คุณจบแน่นอนนะคะ หลังจบการศึกษาคุณอาจจะสอบชิงทุนนะคะ ไปเรียนต่อในต่างแดนนะคะ หรือ เรียนต่อในประเทศเรานะคะ คุณจะสอบชิงทุนได้อย่างนี้นะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่ ราชินีถือเหรียญนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้เงินได้ทอง ได้เงินก้อนมานะคะ จากการที่ อาจจะได้เงินจากค่านายหน้านะคะ ได้เงินจากการขายทรัพย์สินมรดกของคุณนะคะ หรือได้เงินจากการค้าขายของคุณในปัจจุบันนี้นะคะ ก็ถือว่า ธุรกิจค้าขายของคุณนะคะ ตอบโจทย์ในเวลานี้นะคะ คุณมีการปรับตัวเปลี่ยนแปลงนะคะ กับภาวะให้เข้ากับปัจจุบันนะคะเปิดหน้าร้านไม่ได้คุณก็ขายในออนไลน์อย่างเงี้ยนะคะ ขายในแก๊ป ขายในฟู้ดแพนด้านะคะ ขายในไลน์แมนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีการปรับตัวนะคะสำหรับคนว่างงานนะคะ คุณจะมีข่าวดีในเรื่องช่องทางทำมาหากินนะคะ ผู้ใหญ่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงนะคะ จะแนะนำช่องทางให้เรานะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ถ้ามีเจ้านายเป็นเพศหญิงนะคะ ท่านก็จะช่วยเหลือสนับสนุนให้หน้าที่การงานของเราก้าวหน้านะคะ หรือช่วงนี้เป็นช่วงที่เก็บตัวอยู่บ้านนะคะ คุณอาจจะมีอาชีพที่2เพิ่มขึ้นมานะคะ คนที่ทำงานรับราชการนะคะ ก็ถือว่าคุณจะมีเกณฑ์ที่ดีในการปรับเลื่อนตำแหน่ง ปรับเลื่อนเงินเดือนนะคะ หรือสอบเข้าสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ สอบเข้าแข่งขันเป็นข้าราชการนะคะ คุณก็ได้แน่นอนนะคะสำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะ ก็ถือว่าการเงินดีนะคะ เกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะ งานดีเงินดีอย่างนี้นะคะทำให้คุณมีขวัญกำลังใจในการทำงานนะคะ มีสติในการใช้ชีวิตนิดนึงนะคะ ในการใช้เงินอย่างนี้นะคะ เพราะอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะ มันมีเหตุไม่คาดฝันตลอดเวลานะคะ ให้เก็บเงินเก็บทองไว้บ้างนะคะ เพื่ออนาคตของเรานะคะสำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดีนะคะ คุณเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ เป็นเด็กเรียนอยู่แล้วนะคะ คนที่กำลังจะจบการศึกษาคุณจบแน่นอนนะคะ แล้วก็แถมจบการศึกษาแล้วนะคะ คุณอาจจะได้งานที่มีเงินเดือนดีๆนะคะ หรือมิเช่นนั้นอาจจะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ได้ไพ่7เหรียญนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอาจจะต่อยอดนะคะ ในการทำธุรกิจนะคะ บางคนมีธุรกิจเปิดร้านเปิดรวงเปิดโรงงานอย่างนี้นะคะ ลงทุนไปก็ได้ผลตอบรับกลับมาดีนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องซื้อทรัพย์สิน เช่นบ้านรถที่ดินอย่างนี้นะคะ เพิ่มเข้ามานะคะ เพื่อจะมาต่อยอดธุรกิจของคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะคะ คุณอาจจะได้เงินจากการขายทรัพย์สินนะคะ หรือได้เงินจากค่านายหน้าอะไรต่างๆ แบบที่คุณไม่คาดฝันมาก่อนอย่างนี้นะคะทำธุรกิจค้าขายคุณก็ได้กำไรงามอย่างนี้นะคะสำหรับคนว่างงานนะคะ คุณจะมีช่องทางใหม่ๆนะคะ ในการลงทุนนะคะทำธุรกิจนะคะ หรือได้ต่อยอดอะไรต่างๆ ที่ได้เงินได้ทองมานะคะ เหนื่อยหนักนะคะ แต่ได้เงินตอบแทนเป็นกอบเป็นกำอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ คุณสามารถที่จะทำธุรกิจที่2ของคุณได้ควบคู่กับการงานนะคะ ซึ่งทำให้ตอบโจทย์แล้วคุณได้เงินมา2ทางเลยนะคะ จากงานที่ อาชีพเสริมนะคะ อาชีพธุรกิจเสริมเป็นอาชีพที่2ของคุณนะคะ แล้วก็ได้จากการงานของคุณด้วยนะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะ คุณจะมีข่าวดีนะคะ ในการปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ จากการสอบแข่งขันของคุณนะคะ สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือสอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะ ก็ถือว่ามีการตอบโจทย์ที่ดีนะคะสำหรับตัวคุณนะคะ มีการโยกย้ายไปรับตำแหน่งนะคะ ย้ายกลับภูมิลำเนาอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะ คุณขยันขันแข็งนะคะ คุณอาจจะมีอาชีพเสริมของคุณเพิ่มเข้ามานะคะ ไม่ว่าในโลกออนไลน์อย่างนี้นะคะ หรืออาชีพเสริมในการทำจ็อบพิเศษในช่วงวันหยุดของคุณอย่างนี้นะคะ นอกจากงานประจำของคุณนะคะ เงินทองก็ไหลมาเทมานะคะสำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ น้องเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจใส่ใจในเรื่องของการเรียนนะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดีเยี่ยมนะคะ รวมทั้งคนกำลังจะจบการศึกษานะคะ คุณจบการศึกษาแน่นอนนะคะ คุณหวังเกียรตินิยมนะคะ คุณได้แน่นอนนะคะ แล้วก็หลังจบการศึกษาแล้วนะคะ คุณอาจจะได้ทำงานที่ คุณมุ่งมั่นตั้งใจหรือใฝ่ฝันนะคะ ในองค์กรเอกชนหรือราชการคุณได้หมดนะคะ หรือจะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ ควบคู่กันไปด้วยนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ได้ไพ่8เหรียญนะคะ คนที่ทำธุรกิจค้าขายนะคะ ถือว่าช่วงนี้ได้กำไรงามนะคะ สวนกระแสกับภาวะโควิดนะคะ ไม่ว่าจะเปิดร้านเปิดรวงหรือเปิดโรงงานอะไรอย่างนี้นะคะ คุณมีไอเดียดีๆนะคะ ที่ทำให้คุณได้เงินได้ทองมา เงินทองไหลมาเทมานะคะ คนว่างงานก็เช่นกันนะคะ คุณจะได้ช่องทางดีๆนะคะ ที่นำพาให้คุณเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ดีนะคะ หลังจากที่คุณว่างงานหรือตกงานมานานนะคะ ชีวิตย่ำแย่นะคะ จากนี้ไปคุณมีช่องทางที่จะทำให้คุณรวยได้เลยสำหรับคนที่ว่างงานนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะหลังโควิดไปแล้วคุณมีเกณฑ์ที่ ได้ปรับเลื่อนตำแหน่งปรับเลื่อนเงินเดือนแน่นอนนะคะหรือคุณจะทำอาชีพที่2เพิ่มเข้ามาในช่วงนี้นะคะถือว่าการเงินการทองดีมากนะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะถือว่าช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานนะคะบางคนก็อาจจะทำงานสายการแพทย์อย่างนี้นะคะคุณอาจจะไม่ได้หยุดเลยนะคะทำให้คุณมีภาวะเหน็ดเหนื่อยมากนะคะแต่การเงินการทองก็ถือว่าดีนะคะ หรือบางคนก็อาจจะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะสอบเข้าเป็นข้าราชการอย่างนี้นะคะได้นะคะ ก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้สูงมากนะคะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะหลังจากนี้นะคะไม่ว่าจะโยกย้ายนะคะหรือ ปรับเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะก็ถือว่า คุณมี ขวัญกำลังใจในการทำงานดีนะคะเจ้านายดีเงินดีอย่างนี้นะคะก็ถือว่าคุณก็ขยันขันแข็งทำไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะมีช่องทางอะไรดีๆนะคะนำพาความมั่นคงมาสู่คุณนะคะได้งานการที่มั่นคงอย่างนี้นะคะสำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะคุณเป็นคนที่เรียนดีอยู่แล้วมุ่งมั่นตั้งใจกับการเรียนนะคะ8เหรียญนี่นะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดีเยี่ยมนะคะรวมทั้งคนกำลังจะจบการศึกษาคุณจบแน่นอนนะคะหวังเกียรตินิยมเหรียญทองนะคะคุณได้แน่นอนนะคะแถมคุณจะต้องได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทันทีจากการสอบชิงทุนนะคะไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะคะหรือมีคนชักชวนคุณให้ไปทำงานนะคะที่มีเงินเดือนดีๆหน้าที่การงานดีๆนะคะหรือสอบเข้าเป็นข้าราชการก็ได้นะคะถือว่ามีอะไรที่ดีมีความก้าวหน้านะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะแม่ขุนทองกลับขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะสวัสดีค่ะ